ก็สวัสดีครับ เราอยู่กันที่บุญเฉิ่มฟาร์มปูนาน้ำใสนครปฐม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเลี้ยงปูนาแบบต้นทุนต่ำมาดูกันว่า จะสามารถทำกันได้จริงไหม ที่มาที่ไปของประเด็นนี้มาจากการเริ่มทดลองเลี้ยงของฟาร์มเราเอง ครั้งแรกที่ผมเห็นคลิปการเลี้ยงปูจาก YouTube นะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันมันไม่ได้ยาก ก็เลยหาข้อมูลศึกษาเอาตาม YouTube ประมาณสักครึ่งปี ศึกษาอย่างเดียวเลยนะครับ ครึ่งปีอ่าทีนี้ก็เลยอ่ามาก็พอได้คิดว่าตัวเองมีความรู้แล้ว จึงได้ตัดสินใจที่จะลองเลี้ยง อ่าแต่ก็ตัวด้วยตัวตัวของผมเองก็ไม่ได้มีต้นทุนเงินหมื่นเงินแสนเหมือนอย่างคนอื่นเขา อ่าเริ่มแรกเลย ผมก็หาข้อมูลฟาร์มปูที่ใกล้บ้านก่อน เพื่อเข้าไปศึกษาและดูงาน ผมซื้อปูมาเจ็ดคู่ เจ้าของฟาร์มแถมให้อีกหนึ่งคู่เป็นเป็นแปดคู่ทั้งหมด คู่ละร้อยก็ตก เจ็ดร้อยบาท สั่งซื้อกระชังก็เป็นของผมเป็นกระชังบกกระชังแรก ขนาดหนึ่งคูณสาม สูงสูงประมาณสักห้าสิบเซนได้ครับหนึ่งกระชังอันนี้ก็ราคาหกร้อยบาท แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แป๊บน้ำของผม ท่อน่าจะขนาดประมาณหกหุ่นใช่ใช่หกหุ่นครั้งแรกอ่า อ่าราคาราคาราคาพวกแป๊บน้ำพวกข้องอเอออันนี้ราคาประมาณนะฮะประมาณสักสี่ร้อยบาทน่าจะได้ ค่าหัวหาร อ่าค่าหัวหารก็จะเป็นอ่าของผมใช้ไฮเกรดลูกออส สองกิโลถุงละสองกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่าทีนี้ก็ค่าค่าไอ้ทั้งหมดอะที่ลงทุนครั้งแรกของผมมันจะอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาท อ่า ผมโชคดีอยู่อย่างครับที่ว่า ฟาร์มฟาร์มที่ผมเข้าไปอ่ะเขาให้คำปรึกษาดีมากเวลาโทรไปหาโทรอะไรแกก็ รายละเอียด เทคนิคต่างๆแกค่อนข้างบอกได้ชัดเจนและเข้าใจง่ายดี และปูในฟาร์มของพี่เขาครับแข็งแรงมาก เอามาลงกระชังของผมครั้งแรกผมเติมน้ำท่วมหลังปูเลยนะ ตั้งหลายเดือนแล้วครับปูปูไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวอ่าพันปูพี่แกดีมากต้องยอมรับอันนี้ อ่าแต่ว่า ถึงผมจะได้พันดีมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียวครับ มันก็มีปัญหาเช่นเดียวกับมือใหม่ หลายๆท่าน อืม ทำยังไงให้ปูลอกคราบ ทำยังไงให้ปูผสมพันธุ์ ทำยังไงให้ปูที่เราเลี้ยงไว้มันจะไข่ อันนี้มันเป็นโจทย์ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่แต่ผมก็ไม่เคยละความพยายาม อ่าในที่สุด ปูของผมก็ไข่ หลังจากที่เลี้ยงมาได้ประมาณ ประมาณสักสองเดือน อ่าก็จับแยกจับจับแม่แม่แม่ปูที่ที่ไข่อ่ะผมจับแยกออกมาจากกระชัง มาขังเดียวขังไว้ในกระมัง อ่าทีนี้ด้วยความที่ตัวผมเองอ่ะ ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปูไม่รู้อีโนอีเนเปิดดูทุกคืนสองสามคืนต่อมาสลัดไข่ทิ้งเรียบร้อย <laughs> มันก็มีอาการเศร้าเล็กๆครับเพราะด้วยด้วยความที่เราเราพยายามแต่ก็ พยายามแต่ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ว่ากันช่างมันหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือนปูของผมก็ไข่อีก คราวนี้ก็แยกไซส์แยกแยกใส่ไว้ในกระมังเหมือนเดิม หาที่แอบให้อยู่ใส่สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกนี่เอาเอาใส่ไว้เยอะเลยครับเอาไว้ให้ปูกินประมาณหนึ่งเดือนเลย ผมไม่เคยเปิดเลยครับในกระมังนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่เชื่อไหมครับสุดท้ายก็ สลัดไข่เหมือนเดิมทั้งที่ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเลยอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน อ่าในที่สุดต่อมา ผมก็ทำสำเร็จ ได้ลูกปู จากลูกปูตัวน้อยก็เพาะขึ้นมาเรื่อยๆกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ลูกปูมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ในที่สุดก็สามารถขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ หลังจากที่ปูเยอะขึ้น ก็สั่งซื้อกระชังมาเพิ่มขึ้น ผมทำบ่อดินเพิ่มขึ้น อ่าอย่างทั้งหมดที่เห็นในคลิปเนี้ย มันก็มาจากจุดเริ่มต้นด้วยเงินทุนเพียง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท อ่าระยะเวลาอยู่ที่หนึ่งปี หนึ่งปีจากปูแปดคู่เลยนะครับ เอ่อมันก็จะเห็นเห็นว่าปูแปดคู่ในหนึ่งปีสามารถสร้างได้แค่ไหนโดยที่ขายอ่าไอ้ที่ขายอ่ะก็ไม่ได้ขายเยอะแยะมากมายครับขายขายเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยมันก็ขายได้แล้วก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเก็บไว้ที่เพื่อขยาย ขยายลงบ่อดิน แล้วก็ในในในปีปีหกสี่นี้ก็จะมีการการขยายบ่อดินเพิ่มอีก เพราะว่าที่ที่ก็ยังพอเหลืออ่ะที่ตามที่เห็นในคลิปจะมีที่โล่งๆจะเป็นที่ทุ่งนานาผักบุ้งตรงนั้นก็จะจะปรับสภาพเป็นเป็นบ่อเลี้ยงปูในปีนี้ อ่าอันนี้ก็มาพูดถึงอ่าส่วนใครที่มีเงินทุนมากๆคุณก็สามารถลงทุนได้ครับด้วยเงินสูงๆอันนี้เราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วเงินใครมันเงินมันอยู่แล้ว คุณลงทุนสูง คุณก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สูงมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายตัว โอกาสที่คุณจะเลี้ยงแล้วได้กำไรเร็วมันก็มีแต่โอกาสที่คุณ จะจมก็มีเพราะว่าด้วยด้วยอะไรครับด้วยความที่ เอาจริงๆอ่ะมัน มันมีเงินลงทุนก็จริงครับเงินลงทุนเยอะแต่ว่าถ้าไม่มีความรู้เลยผมว่าอันนี้ก็ไปไม่รอดยากครับ อ่า แต่อย่างสมมุติว่า อ่าตาสีตาสา อ่าแกไม่มีเงินเลย ตาแก่ยายแก่หรือว่าคนตกงานไม่มีเงินทุน มีเงินอยู่ในมือพันสองพันอยากจะลงทุนเลี้ยงปู ผมว่าได้นะ แต่มันต้องใช้เวลามากกว่า มากกว่าพวกที่มีเงินหนาๆหน่อยนะครับในความคิดของผมนะผมว่า มันยังไงอ่ะคือเราเราเราเลี้ยงน้อยแต่ถ้าเราค่อยๆเลี้ยงแล้วเรามีความรู้อะ เราจะสามารถลงทุนทีหลังได้อันเนี้ย น่าจะเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อ่า เอาจริงๆเลยอะผมว่าการเลี้ยงปูอะไม่ต้องลงทุนยังได้เลยนะ ถ้าเราจะเรียนรู้เรื่องปูอะ เราจับปูมาจากธรรมชาติ จากไหนอะ จากทุ่งนา บ่อกุ้ง บ่อปลา เพราะว่าไอ้ปูที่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 เราคิดว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราซื้อมาจากฟาร์มอะ จริงๆอะมันก็คือปูในทุ่งนานี่แหละ อ่าไอ้ก้ามหนีบม่วงก้ามหนีบแดงทั้งหลายแหล่มันก็คือสายพันธุ์เดียวกัน เพราะว่าในในในตัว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 ปูที่ผมเลี้ยงเองเนี่ย อ่าตัวแม่หนึ่งอะ ตัวแม่ตัวใหญ่เลยครับมันก็ออกมามีทั้งสีม่วงมีทั้งสีแดงซึ่งมันก็คือสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ ทีเนี้ยเวลาเราจะคัดปูมาเลี้ยงอ่ะเราก็จับปูตัวใหญ่ๆจากบ่อกุ้งอ่าบ่อกุ้งปูจะเยอะหน่อยปูมันได้กินอาหารสมบูรณ์อ่าเราก็จับมาคัดดีๆมาปรับสภาพน้ำมา ค่อยๆให้อาหารเขาอ่าอาหารอย่างอาหารน่ะผมว่าอาหารมันก็เป็นอาหารที่ว่า อาหารที่หาได้จากธรรมชาติอะปูกินได้หมดครับอย่างเช่นนะวัชพืชที่อยู่ในน้ำ ผักบุ้งแหน สาหร่ายดีปีน้ำผักตบจอกอ่าผลไม้ตามที่เราปลูกไว้ ผลไม้ที่พวกพวกกล้วย มะพร้าวพวกนี้ก็ปูกินหมดแหละครับ ถ้าจะเลี้ยงปูเนี่ยเนี่ยทีนี้มันก็เลยทำให้อ่าปูปูเราจับมาจากธรรมชาติ เลี้ยงใส่อะไรอ่ะใส่กระมังใส่กระป๋องกระแป๋งอะไรก็ได้เราทดลองเลี้ยงอะครับ อาหารมาจากธรรมชาติผักบุ้งผักเบิ้งที่เราตามทุ่งนาอะไรปูกินแล้วคอยสังเกตดูอ่าเราอาจจะ มีต้นทุนนิดหน่อยในเรื่องของ อาหารที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นพวกปลาสับโครงไก่สับอันนี้จะเสริมเข้าไปอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับผมว่า ต้นทุนมันจะค่อนข้างต่ำเลย แค่นั้นอ่ะเราก็สามารถเลี้ยงปูได้แล้ว อ่าทีนี้ ก็คอยมาสังเกตพฤติกรรมของมันมีอะไรสงสัยก็ลองหาข้อมูลตามกลุ่มตาม YouTube ที่เขาลงกันไว้ ถ้าเรามีความพยายามครับไม่ถอดใจก่อน เพราะกว่าปูจะโตกว่าจะขายได้นี่ก็ อู้ หกเจ็ดแปดเดือนเหมือนกันนะครับมันก็ใช้เวลาค่อนข้างสูง อ่า สำหรับคนที่ทุนน้อยอย่างผมอะ แต่พอพอเราเลี้ยงสำเร็จแล้วนะครับอ่าเราขยายได้เรา มีตลาดตลาดตลาดเนี่ยไม่ต้องถามหาหรอกครับแรกๆเพราะว่า เอาจริงๆผมก็ไม่เคยถามหาตลาดเลยตั้งแต่เลี้ยงมาตลาดมันเข้ามาหาผมเอง ส่วนในเรื่องเทคนิคของการเลี้ยงต่อๆไปคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงลงลงไว้นะครับอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงเรื่องเทคนิคต่างๆค่อยๆลงอันนี้เป็น คลิปนี้เป็นแรงจูงใจมากกว่าเป็นแรงจูงใจให้กับ คนที่ อยากเลี้ยงแต่ไม่กล้าเลี้ยงคนที่อยากเลี้ยงแต่ไม่กล้าลงทุนเยอะ อยากหาความรู้คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ สุดท้ายนี้ ขอ ฝากไว้ว่า ความรู้นะครับ มันไม่เดินมาหาเราหรอกครับ เราจะต้องเดินเข้าไปหามัน ดังนั้น ศึกษา ตอนนี้ครับมันมีทั้ง หนังสือ มีทั้งแหล่งโซเชียล มีทั้งคลิปต่างๆนานา ทำให้เรามีความรู้ความรู้ความรู้มันอยู่ใกล้ตัวเราแค่ขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปแล้วก็ไปหาความรู้อยากเลี้ยงปูก็หาความรู้กับปูอยากเลี้ยงปลาก็หาความรู้กับปลา อ่าขอให้มือใหม่ทุกๆท่านนะครับอย่าท้ออ่าสู้ๆคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านไว้คลิปหน้าเจอกันจะนำมาเทคนิคดีๆมาฝาก หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับอ่าขอบคุณมากครับ